สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้จะมาอยู่กับการรีวิวตัวละครเกม NIKKE นะครับผม ซึ่งก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาเนี่ย ขอให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center อ่ะนอกจากเราจะต้องขอบคุณ Sponsor ยาดาที่มาสนับสนุนช่องโจดันโจนะ เราก็ต้องขอบคุณอีกหนึ่งคนนะครับที่ให้เรายืม ไอ ดี มารีวิวนะครับผมนั่นก็คือคุณอาร์มี่นะครับผมคุณอาร์มี่นะ อ่าตอนนี้คุณอาร์มี่พลังก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะจะหมื่นจะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ละ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ไอ ดี ของคุณอาร์มี่คร่าวๆนะเอาคร่าวๆจริงๆนะ อ่าใครอยากเห็น ไอ ดี ก็ไป pause เอาเองแล้วกันนะ โอเคทีนี้ ผมเนี่ยจะไปอ่ารีวิว อ่า rotation ของน้องอิซาเบลแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องว่าอิซาเบลเล่นยังไงนะ และจำเป็นที่จะต้องเล่นคู่กับ Litter Volume หรือว่าดอลลาร์ตลอดไหม ซึ่งวันนี้ผมจะมาดู rotation น้องเลยนะว่าถ้าใส่สองตัวหรือใส่ตัวเดียว rotation น้องจะขาดช่วงไหมนะครับผม เราจะวัดกันแบบช็อตต่อช็อตเลยนะครับผม ผมจะอ่าน skill ให้หนึ่งครั้งนะครับผมก็คือทำความรู้จักกับน้องไปในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเค น้องอิซาเบลนะครับเป็น burst สามนะครับ เป็นหนึ่งในหก Pilgrim ตอนนี้นะ อ่า Pilgrim นะครับผม Pilgrim ก็เหมือนกับตัวละครแสงมืดของเกมกาชาเกมอื่นๆนะ เป็นอ่าตัว Attacker นะครับ ก็คือเป็นตัว damage เนาะ ปกติ burst สามมันเป็นตัว damage เกือบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของทุกตัวตอนนี้มันเป็นตัว damage อยู่แล้วนะ หมายความว่า Attack ก็จะเยอะเป็นปกตินะครับ ปืนที่ใช้จะเป็นปืน shotgun นะครับ แล้วก็ธาตุเป็นธาตุสายฟ้านะ ทีนี้เรามาดูปืนของน้องนะ ปืนของน้องเนี่ยเป็น shotgun อ่า เป็น shotgun นะ โอเค โดยถ้าเราเทียบกับตัวละครสาย shotgun ที่มีอยู่ในปัจจุบันในเกมนี้นะครับ เอาแค่ SSR นะ ก็น้องจะเป็นตัวที่ reload เร็วนะครับผม แทบจะเป็นจริงๆ ผมให้เป็นอันดับสองแล้วกัน เพราะว่าอย่างเดรกเนี่ยมันมัน หนึ่งจุดห้าสอง มันมันก็มันก็ถือเป็น หนึ่งจุดห้า ไปเลยแล้วกันนะ น้อง reload เร็วเป็นอันดับที่สองนะครับ เพียงแต่ว่ากระสุนน้องที่ยิงออกไปเนี่ยมันเบานะ มันเบากว่าตัวอื่นพอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ก็คืออย่างเงี้ยแหละ Pilgrim มันก็จะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆที่แบบอ่าเพื่อไม่ให้ตัวละครมันเก่งจนเกินไปนะ แต่เอาเป็นว่าน้อง reload ก็ค่อนข้างไวพอสมควรนะ โดยที่สกิล burst ของน้องนะครับ ก็คือจะชื่อว่า Sonic Chaser นะ ก็จะมี cooldown อยู่ที่ สี่สิบ วินาทีนะ ก็เป็นเรื่องปกติของ burst สามนะ ก็ cooldown สี่สิบ ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด สร้าง damage ที่อ่าเลเวลเลเวลสามนะ อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตีทุกตัวดูเหมือนเบานะครับ ก็ก็ก็เบาจริงๆแหละ แต่มันมีความสามารถพิเศษขึ้นมาครับ คือเอฟเฟกต์เนี่ยจะเกิดขึ้นซ้ำๆได้ ไอ้คำว่าเกิดขึ้นซ้ำๆได้เนี่ย หมายความว่ายิ่งเรากด skill น้องซ้ำเยอะแค่ไหน น้องจะได้ benefit จากการกด burst ซ้ำๆมากยิ่งขึ้น โดยที่ stack ของน้องจะชื่อว่าตีตานะครับ ตีตาเป้าหมาย มีอยู่ทั้งหมด สาม ขั้นนะครับ โดยที่ damage ที่ได้รับเนี่ย อันนี้คือศัตรูโดนนะ ก็คือเหมือนเป็น Amplify Damage ให้กับศัตรูโดนตีแรงขึ้น ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที สถานะของอ่า skill นี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็คือเวลาเราใช้ burst น้องเสร็จแล้วเนี่ย ก็ศัตรูก็จะมีเอฟเฟกต์หัวใจขึ้นนะ ซึ่งก็จะทำให้เรายิง monster ทุกตัวแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของเลเวล skill นะครับ อ่าต่อมาเป็นตีตาขั้นที่สองนะครับ จะสร้าง damage สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นสองนะ หมายความว่าปกติน้องตีตอนนี้เลเวลสามอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหก พอรวมกับขั้นที่สอง จะเป็น สามร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ และขั้นที่สาม สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมปัดทศนิยมลงหมดเลยนะ อ่า บวกไป สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็หมายความว่าถ้าคุณกด burst น้องได้ สาม ครั้ง damage ที่อ่าตีทั้งหน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผม ถือว่าแรงมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณไปเทียบกับสกาเลตที่กด burst หนึ่งครั้งนะ อ่าสกาเลตตีทั้งจอใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้ากด burst หนึ่งครั้ง skill level ห้านะ อันนี้เลเวลห้ากะกี้น้องเลเวลสามนะ สกาเลตกด burst หนึ่งครั้งทำ damage หกร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างกันนิดเดียวนะ แต่แต่ดูเหมือนว่าถ้าถ้าเราเทียบกันอย่างเงี้ย skill น้องดูเหมือนว่าแย่กว่าสกาเลตถูกต้องไหมครับ แต่มันมีเหตุผลนะครับที่ทำไม skill เนี้ยผมถึงมองว่าดีนะ ถ้าขั้นสามเนี่ย damage ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ เมื่อเทียบกับสกาเลตแล้วก็น้องเป็น สาม ตัวละครตอนนี้ที่เวลากด burst แล้วจาก full burst สิบ วิ จะเหลือ full burst แค่ ห้า วินาทีนะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน footage ของการการต่อสู้อีกทีหนึ่งนะครับ
เอาโอเคมาดู burst สามปกตินะครับ ในในคลิปนี้จะเป็นสกาเลตฟันนะครับ จะเห็นว่าระยะเวลา full burst จะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ โอเค แต่ถ้าเป็นน้องอิซาเบลเป็นคนกด burst สามนะ ระยะเวลา full burst จะอยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ
โอเค ต่อมาเป็น Passive Skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือตีตาเป้าหมาย ไอเห็นไหมคำว่าตีตาเป้าหมายเนี่ย มันคือสอดคล้องกับ skill burst ซึ่งอันนี้เป็น signature skill น้องเลย ถ้าใครอัพอ่าถ้าใครอัพ skill น้องนะ แนะนำว่าให้อัพ จริงๆ มันต้องอัพหมดแหละ เพราะว่าเป็น ดี พี เอส ปกติส่วนใหญ่ทุกตัวใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ ดี พี เอส นะ ต้องอัพ skill Passive หนึ่ง Passive สอง แล้วก็ skill burst พอสมควรอยู่แล้ว ก็คืออัพไปพร้อมกันเลย แต่ถ้าแผ่น disc คุณไม่พอ คุณคุณเน้นที่ skill หนึ่งเป็นหลักก่อนก็ได้ หนึ่ง กับ burst นะ เพราะว่าแผ่น disc มันแยกกันนะ อ่าเห็นไหมแผ่น disc มันจะเป็นอ่าคู่มือ skill นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ burst เห็นไหมว่าต่างกันนะครับ skill passive หนึ่งนะครับ จะส่งผลเมื่อตัวเองใช้ full burst นะ เห็นไหม เปิดใช้งานเมื่อใช้ burst skill หมายความว่าน้องต้องเป็นคนกด burst skill เองนะ โดยที่ถ้าพอเรากด burst น้องกด burst ปุ๊บเนี่ย น้องจะได้ตีตาเป้าหมาย ทำอะไรได้ น้องจะได้อัตรา critical เพิ่มขึ้นที่เลเวลสามนะ สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่สิบห้า วินาที นานมาก ๆ เลยนะครับ สี่สิบห้า วินาทีนี้ถือว่านานแบบ buff อยู่นานมาก เนี่ยแหละครับ มันเป็นเหตุผลที่ว่าน้องอ่ะ ต่อให้กด burst เว้น burst ก็คือมี burst สามตัวคอยกด burst ใช่ไหม buff น้องจะรีทันนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ buff น้องจะรีทัน buff น้องจะยังไม่หายไปนะครับ มันสามารถกดต่อได้นะ โอเค ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆกันได้นะ เกิดขึ้นซ้ำๆกันได้ โดยที่ถ้าคุณอ่าทำทำ buff ได้ต่อก็คือ buff ขั้นที่สองเนี่ยจะเป็นเพิ่ม damage critical สิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่สิบห้า วิเท่ากัน เห็นไหม เขียนเหมือนเดิมว่าเอฟเฟกนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ ต่อมาเป็นตีตาขั้น สาม ทำอะไรได้ ได้ Attack เพิ่ม สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่สิบห้า วินาที สรุปแล้วน้องทำอะไรได้ถ้ากด burst สามครั้ง น้องทำ damage ทั้งจอ ทั้งจอนะ ห้าร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์น้องได้อะไรมั่ง ได้อัตราคริ สี่เปอร์เซ็นต์ได้ความแรงคริ สิบสองเปอร์เซ็นต์และได้ Attack เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้คือส่วนตัวของน้องนะ ย้ำนะ น้องต้องเป็นคนกด burst ถึงจะได้ buff นี้นะครับ เพื่อนกด burst ไม่ได้นะ น้องต้องกดเองนะ burst สามต้องเป็นคนกดเองนะ หมายถึงว่าน้องอิซาเบลให้เพื่อน burst สามตัวอื่นกดไม่ได้นะ ต่อมาก็คือเป็น skill passive สองทำอะไรได้ จะน้องเนี่ยจะตีศัตรูนะ ห้า เป้าหมายที่มี def สูงสุด cooldown อยู่ที่ สิบห้า วิทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่า สิบห้า วิเนี่ยน้องสุ่มยิงศัตรูที่ def สูงสุด ห้า ตัว ได้ damage เพิ่มใน fight ก็ตี ห้า ตัวก็คือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอามาเคลียร์หมู่ดีมากๆเลยนะ เอามาเคลียร์หมู่ดีมากๆเลยนะ ผมให้แทนเดรกได้ คุณคุณเล่นคุณเล่นแทนเดรกได้เลย ถ้าคุณน้องเอาน้องเป็นตัวแบกนะ เพราะว่าเดรกเนี่ยเดรกจะต้องยิงครบ สิบ นัด เดรกถึงจะ trigger ใช่ไหม แต่น้องเนี่ย สิบห้า วินาทีน้องยิง หนึ่งที ได้ ห้า ตัวก็ได้เท่ากับเดรกนะ อ่านี่นะ อันนี้เดรกนะครับ passive สองของเดรกเนี่ยคือตีเข้าเป้าหมาย สิบ ครั้ง จะทำให้ศัตรูที่ เอช พี ต่ำสุด สาม ตัวทำแค่ สาม ตัวนะทำ damage แค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสามนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่อิซาเบลเนี่ยใช้ใช้เวลา สิบห้า วินาที trigger skill หนึ่งครั้งทำ damage หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เป้าหมาย คือถ้าในเรื่องของความถี่ผมคิดว่าอิซาเบลแพ้ฟ้าผ่า เดรกจะผ่าถี่กว่า แต่อิซาเบลได้เป้าหมายเยอะกว่า แรงมากกว่า โดยรวมเนี่ยผมมองว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าเทียบ damage กันที่จ่ายลงไปนะ ผมมองว่าอิซาเบลดีกว่า ในเชิงของไอ skill trigger เนี่ยนะสำหรับผมนะครับ
โอเคเราจะสังเกตเห็นได้ว่าพอน้องใช้ skill passive สองนะครับ น้องจะพูดอยู่ทาง ด้านซ้ายจอของเรานะ แล้วก็จะมี missile ยิงออกมา ห้า นัดนะครับ แล้วก็ทำ damage ตาม level ของ passive skill ที่ สอง นะครับ
อ่าโอเค ตอนนี้ผมจะเอามาทดลองในสนามยิงปืน Union นะ ก็คือเป็นสนามยิงปืนในกิลนั่นแหละ ผมจะเล่นลิเตอร์กับดอลล่าคู่กันนะ เพื่อ buff ให้น้องอิซาเบลนะครับ ก็อิซาเบลก็จะ ทำให้ cooldown burst skill เนี่ยวนไวขึ้นนะ อ่าโอเค เราลองมาทดลองกันนะครับ อ่าโอเค ผมจะปล่อย auto ไปเลยนะ จะปล่อย auto ไปเลยนะ
อ่าเพื่อนๆดูนะ น้องกด skill burst ไปแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ อ่าทีนี้น้องมาดูนะ เราจะได้ตีตาเป้าหมายเห็นไหมว่าอัตรา critical เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นมาจาก passive หนึ่งนะอ่า สี่สิบสามจุดสี่สี่สามเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบห้า วิเนี่ยคุณดู สี่สิบห้า วินะอ่า อ่าโอเค Scarlet ฟันไปแล้วนะ Scarlet ฟันไปแล้วนะ เรามาดู buff น้องอยู่นานแค่ไหนนะตอนนี้ buff น้องยังเหลือเวลาอีก ยี่สิบแปด วินาทีเห็นไหมตีตาเป้าหมายเหลือเวลาอีก ยี่สิบแปด วินาทีนะหมายความว่า buff น้องยังอยู่อยู่นะครับ อ่าเราลองเล่นต่อไปนะ แล้วก็ burst น้องจะมี cooldown อยู่แค่ ห้า วินะเห็นไหม full burst จะอยู่แค่ ห้า วินาทีหมายความว่าพอ full burst หมดเร็วเนี่ยมันทำมันเกิดอะไรขึ้นมันทำให้เราเก็บ burst ไวขึ้นครับเห็นไหม burst มาไวขึ้นพอ burst มาไวขึ้นอ่ะกดกด burst ได้อีกแล้วแล้วน้องกดใหม่ อ่ะเห็นไหมน้องกดใหม่ได้ skill ปุ๊บแล้วคุณเห็นนะคุณเห็นหัวใจไหมหัวใจนี่คือเป็นเอฟเฟกต์อ่าที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนแรงขึ้นนะก็คือเป็น amplify damage ส่วนอันนี้ตีตาเป้าหมายเนี่ยเห็นไหมว่า stack หนึ่ง เพิ่มขึ้นมา สี่สิบสอง วินาที ในขณะที่ตีตาเป้าหมายสองมาแล้วนะครับหมายความว่า น้องกด burst เว้น burst คู่กับตัวละคร burst สามอีกตัวหนึ่ง buff น้องไม่หายนะเห็นไหมคุณดู buff น้องไม่หายนะอันนี้คือในใน condition ตีกิลนะถ้าคุณไปตีมอนในด่านแล้วคุณเคลียร์มอนได้ไวขึ้นเวลาคุณฆ่า monster ได้หรือคุณอ่ายิงโดน monster พวก Rapture อะไรพวกนี้นะคุณจะได้เกรดเพิ่มมากขึ้นและน้อง damage เป็น เอ โอ อี มันทำให้น้อง gen เกรดไวมากการที่ full burst น้องมีแค่ห้าวินาทีเนี่ยมันทำให้ rotation น้องอะ่ะ เวลาเราไปเก็บเกรด burst อะทำได้ไวยิ่งขึ้นนะในขณะที่ตัวละครอื่นเวลาเข้าสู่ full burst มันจะอยู่ที่สิบวินาทีใช่ไหม มันทำถ้าสมมุติน้องเข้าสู่ full burst สิบวินาทีบางทีมันอาจจะไม่ทันคุณพอพอ get ไหมครับอันนี้มีตัวเล่นเกรดสองตัวนะอย่าลืม condition นี้ อ่าเราลองยิงไปต่อนะ อ่ะ burst จะมาแล้วนะเนี่ยคุณดู burst จะมาแล้วนะกดใหม่ปึ๊บปึ๊บ อ่าสกาฟันไปแล้วนะคุณมาดูคุณมาดู burst ตีตาเป้าหมายยังเหลือสามสิบเอ็ดวิอ่ะอันนี้เป็นการกด burst ครั้งที่สี่แล้วนะเพราะว่าอ่าอิซาเบลกดสองครั้งน้องสกากดสองครั้ง คุณคุณคิดดูนะอันนี้กด burst ไปสี่ครั้งแล้วนะกด burst ไปสี่ครั้งแล้ว เวลาในตีกิวเหลือสามสิบวิ มันทำให้เรา gen เกจ burst ได้ไวขึ้นแล้วก็วน burst ได้ไวขึ้นนะข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวก็คือ full burst มันสั้นแต่ว่าถ้าเล่นคู่อิซาเบลมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยครับ คุณพอเข้าใจไหมเห็นไหมแล้วคุณเห็น missile ที่ยิงออกไปไหมมันมาจาก passive สองน้องนะ อ่ะ อันนี้น้องกด burst นะ คุณดูนะ ตีตาเป้าหมายหนึ่งกับสองเหลือสิบเอ็ดวิน้องกด burst นะอันนี้น้องคือกำลังกด burst อยู่นะอ่ะคุณดูนะ ปึ้ง ตุ้มเห็นไหม อ่ะมีหัวใจขึ้นมีหัวใจขึ้นมอนติดหัวใจก็คือมอนโดนแรงขึ้นแล้วคุณดู buff ที่ได้ขึ้น ตีตาเป้าหมายหนึ่งตีตาเป้าหมายสอง แล้วก็ตีตาเป้าหมายสามอ่ะเห็นไหมหมายความว่าคุณเล่นสองตัวยังไงคุณก็ทันไม่มีปัญหาคือมันเป็นการแก้ความเข้าใจผิดของผมนะว่าน้องจะกด burst ได้แค่ตัวเดียวจริงๆ จริงๆพอเรามาดู mechanic แล้วเนี่ยคือมันกด burst เว้น burst อยู่ละเพียงแต่ว่าที่ระยะเวลา full burst มันลดไปห้าวิเพราะว่าเนื่องจากมันทำให้ burst วนไวขึ้นทำให้ตัวละครตัวเนี้ย วน ulti ได้ทันขึ้น rotation เร็วขึ้นอาจจะเสีย damage ช่วง full burst แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปห้าวิคุณพอเข้าใจไหมเพราะ damage ที่เวลาเรากด burst อ่ะมันดีกว่าลิเตอร์ทำให้ใช้ buff ได้ได้เร็วขึ้นดอลลาร์ใช้ buff ได้ไวขึ้นสกาได้ฟัน เอ โอ อี ได้บ่อยขึ้นถ้าคุณไปเล่นกับตัวละครที่แบบเขากด burst แล้วตีเป้าเดียวเอาไปยิงบอสผมก็มองว่าดีเอาไปเล่นคู่กับอิซาเบลได้ถ้าคุณอยากเคลียร์ด่านสกาเลตก็ได้ปาดบ่อยขึ้นคุณพอเข้าใจไหม passive นี้สำหรับผมนะดีมากๆและถ้าเวสติเวสติก็คือตัวคล้ายน้องนะถ้าไม่ติด bug นะผมมองว่าเวสติก็เอามาเคลียร์หมู่ได้ดีมาก อ่ะโอเคอันนี้ก็ยิงต่อไปนะ และ reload ไวด้วย อ่ะก็ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ อ่ะทีนี้ผมจะเอาดอลลาร์ออกนะดอลลาร์เขาจะลด cooldown น้อยกว่าลิเตอร์นะก็คือขั้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด และขั้นสามอยู่ที่ สองจุดหก ในขณะที่ ลิเตอร์จะลด cooldown อยู่ที่เห็นไหมขั้นหนึ่ง สองจุดสาม และขั้นสาม สามจุดเจ็ด สามจุดหนึ่งเจ็ด นะอ่าผมจะเอาดอลลาร์ออกนะครับใส่อะไรไปก็ได้เนาะใส่แอดมี่แล้วกันนะทำให้ reload ไวขึ้น อ่าโอเคเราจะไปลอง test นะว่าเอาดอลลาร์ออกแล้วเล่นอิซาเบลได้อยู่ไหมนะ อ่าโอเคเรากด burst แรกไปแล้วนะครับเรากด burst แรกไปแล้วนะ อ่าอันนี้สกาสกาฟันนะ อันนี้สกาฟันนะ อ่าให้ฟันก่อนนะ ชึบ อ่าพอฟันชึบ เรามาเช็คดูนะ buff เหลือกี่วิ buff เหลือยี่สิบเจ็ดวิ buff เหลือยี่สิบเจ็ดวินะ ก็เรามารอดูว่า buff จะหมดก่อนที่น้องจะได้กด burst ไหมนะครับ อ่าอันนี้น้องกด burst นะ เรามาดู buff เหลือไหม buff เหลือนะครับ buff เหลือนะ เพิ่มอัตราคิยังเหลืออยู่นะ ศูนย์จุดเจ็ด วิเอ้ยเจ็ดวินาทีนะ buff ยังเหลือนะ ตีตาเป้าหมายหนึ่ง ซึ่งลิเตอร์เนี่ยถ้าอัพ skill ไปมันไม่ได้ช่วยทำให้ลด cooldown มากขึ้นนะ คุณพอเข้าใจไหม มันไม่ได้ช่วยทำให้ลด cooldown มากขึ้นนะ แต่เอาเป็นว่าตีตาเป้าหมายยังยังคงอยู่นะ เพราะว่า buff น้องอยู่นานนะ อ่ะโอเค หัวใจขึ้น ทีนี้ เรามาดูกัน ตีตาเป้าหมายหนึ่ง สี่สิบสาม วิ ตีตาเป้าหมายสอง สี่สิบสาม วิ อ่ะประมาณนี้นะ อันนี้สกากด burst ครั้งที่สี่นะครับ ของของรอบนี้นะ แต่ burst ครั้งที่ห้าไม่ไม่ทันนะครับ หมดเวลาก่อนนะ หนึ่งนาทีสามสิบวิ กด burst ครั้งที่ห้าไม่ทันนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่งนาทีครึ่ง มันทำให้ rotation เราอะออก ulti ได้น้อย คุณเห็นไหมว่า ในสถานการณ์ความเป็นจริง ถ้าคุณเอาไปเล่นด่านเนี่ย คุณคุณดูนะ จบมาเนี่ย คือเราเลี้ยง stack ได้แค่สอง เราเลี้ยง stack ได้แค่สองครั้งเองนะ ในขณะที่ถ้าเราใส่ดอลลาร์ เราจะเลี้ยง stack ได้สามภายในหนึ่งนาทีครึ่งนะ เนี่ยภายในหนึ่งนาทีครึ่ง เราจะเลี้ยง stack ได้สามแล้วแล้วเปอร์เซ็นต์ damage ของทีมของเราก็จะเยอะกว่า ก็จะเยอะกว่าด้วย เพราะว่าเราออก ulti ได้บ่อย สกามันได้ฟันทั้ง map damage มันก็จะเยอะกว่า ถ้าเราเอาไปตีบอสเนี่ย แล้วตัวละครทำทำ damage ดี พี เอส ถ้าสมมุติไม่ใช่สกา แต่ว่าเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่ทำเป้าเดี่ยวใส่บอสเก่งๆ ก็จะทำให้ rotation ยิงบอสเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ น้องเนี่ยเอาไปเล่นสาม shotgun ได้นะ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าทีม shotgun มันทรงทรงพลังนะ ก็คือเล่นคู่ชูก้ากับเดรกนะสามตัวเอาไปยิงบอสหน้าสั่นสะท้านหมดอะทีนี้ผมจะเอาออกทั้งคู่เลยนะ ผมจะเอาออกทั้งคู่เลยนะครับ ใส่ลูปี้แล้วกัน เกตมาไวนะครับ แต่ว่าตัว burst หนึ่ง gen เกตไม่ทันนะ อันนี้สกาฟันไปแล้วนะ อ่ะเราลองเช็คว่าพอสกากด burst ปุ๊บน้อง buff เหลือเท่าไหร่ เหลือ ยี่สิบสี่ วินะ ในขณะที่ถ้าเมื่อกี้ใส่ตัวลด cooldown ไปตัวเดียวเหลือ ยี่สิบเจ็ด วินะ อ่าน้องจะกด burst แล้วนะหนึ่งสองสาม ตุ้ม หัวใจขึ้นโอเคเรามาเช็ค buff กัน ตีตาเป้าหมายหนึ่งกับตีตาเป้าหมายสองขึ้นปกตินะขึ้นปกติ ขึ้นปกติ แสดงว่าถ้าคุณเคลียร์มอนได้ไวหรือยิงมอนโดนมอนมีเยอะผมมองว่า ไม่ต้องใส่ตัวเร่งเกรดก็ได้แต่อย่าลืมว่าคุณจะเสีย benefit ที่ดีที่สุดของน้องไปตอน stack ที่สามก็คือตีตาเป้าหมายสามเพราะว่ามันได้ damage เอ โอ อี ทั้งจอสองร้อยเกือบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเสียไปเลยนะคุณไม่ได้แล้วคุณไม่ได้ buff Attack เปอร์เซ็นต์ด้วยซึ่งมันซึ่งมันดีมากเลยนะ Attack เนี่ยมันมันใช้งานง่ายนะมันจะไม่เหมือนอัตรา cri กับความแรง cri นะซึ่งถ้าตีไม่ติด cri ก็คือใช้งานไม่ได้นะของดีที่สุดมันคือ Attack นะ ก็ตอนนี้ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันสามารถเล่นได้นะผมจะไม่ไปต่อแล้วเพราะว่าอันนี้มันตอบโจทย์แล้วว่าคุณไม่ใส่ตัวเร่งเกรดมาเลยเนี่ยคุณดูนะทีมไม่ใส่ตัวเร่งเกรดมาเลยนะแต่ buff น้องไม่หายเดี๋ยวเราลองพิสูจน์ว่าตอนจบเกมมันได้มันได้ตีตาสามไหมแต่ผมคิดว่ากด ulti ไม่ทัน น่าจะได้ burst สี่ครั้งในหนึ่งนาทีครึ่ง อันนี้ burst ครั้งที่สามนะ อ่า burst ครั้งที่สี่นะ Scarlet Fun ซึ่งเวลาเหลืออยู่อีกแปดวินาทีนะก็คือเราไม่มีทางทำ burst ที่ห้าทันนะครับผม อ่าโอเคจบนะ จบ อ่าโอเคผมจะมาลองลงด่านดูนะว่าถ้าสมมุติว่าด่านมันตึงๆกว่าเราเนี่ยก็คือผมยืม ไอ ดี คุณอาร์มี่มามาลงด่านนะพลังต่างกัน หมื่นสามพัน นะแต่ว่าผมจะลอง test damage ว่าถ้าพอไปอยู่ในสถานการณ์ด่านจริงๆแล้วเนี่ยน้องวน ulti เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ไม่เน้นผ่านนะเราเราเรา test นะ อ่า burst รอบแรกนะครับเป็นอิซาเบลกดนะแล้วก็ burst รอบสองนะครับเป็นสกากดนะ อ่าโอเคน้องจะกด ulti แล้วนะ ก็ ตีตาเป้าหมายเหลือหกวินะก่อนกด ulti รอบสอง ตึม อันนี้เป็น burst รอบสี่นะ burst รอบที่สี่ละ อ่าเวลาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วิแล้วนะเวลาจะหมดละ ก็เอาอิซาเบลตายนะ ก็อิซาเบลกด burst ได้แค่สองทีอันนี้คือด่านพลังตึงๆเลยนะพลังตึงๆแต่โอเคแหละอิซาเบลไม่ได้ up skill อะไรมาเยอะนะก็พลังก็จะน้อยกว่าเพื่อนนะแต่ว่าผมผมคิดว่าถ้าพอมาอยู่ใน condition ด่านจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราฆ่า monster ได้ไม่เร็วพอน้องก็จะ gen เกจไม่ทันเนี่ยจบหนึ่งนาทีครึ่งจบด่านไปแล้วเนี่ยน้องกด ulti ไปได้แค่สองครั้ง รวมกับ Scarlet Fun เนี่ยก็จะจะได้ประมาณ สี่ ครั้ง Full Burst สี่ ครั้งต่อ หนึ่ง รอบ ก็คือ หนึ่ง นาที สามสิบ วิกด burst ได้ สี่ ครั้ง อันนี้คือสถานการณ์จริงเวลาเราไปเล่นด่านนะ เพราะฉะนั้นบางทีน้องอาจจะ กด burst ได้ไม่เต็ม สาม stack ถ้าด่านมันตึง เราเห็นได้ชัดๆเลยนะว่าเป็นข้อเสียน้องตอนนี้ อันนี้ใส่ใส่ตัวลด cooldown มา สอง ตัวแล้วนะ
ทีนี้ผมว่าหน้าที่ของน้องที่เหมาะที่สุดตอนนี้นะ ก็คือเป็นตัวละครที่เอาไว้ทำทีม shotgun ยิงบอส ผมว่าน้องเล่นได้เต็มประสิทธิภาพมากๆ และไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ลิตเตอร์หรือดอลลาร์ คือคุณไม่คุณไม่มีคุณก็เล่นน้องได้ เพราะว่าเท่าที่ผมลองเช็ค rotation มาแล้ว การไม่มีตัวละครอย่างพวกตัวลด cooldown ก็สามารถเล่นได้ เพียงแต่ว่าระยะเวลาของด่านเนี่ยมันทำให้หนึ่งนาหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยมันทำให้เรากด burst สามรอบไม่ได้ ซึ่งบอสเนี่ยคุณลองดูนะบอสเนี่ยทุกตัวจะมีระยะเวลาในการเล่นอยู่ที่ สาม นาที ซึ่งน้องอ่ะกด burst สามรอบได้แน่นอนนะ โอเค ถ้าสมมุติเรามาพูดถึงการจัดทีมของน้องเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรา เราเอาน้องไปตีบอสเนี่ย เราควรจะจัดยังไงถูกต้องไหมครับ เราบอสที่ผมว่าที่น้องสามารถทำ damage ได้ดีเนี่ย มันจะต้องเป็นบอสที่มันมีระยะการยิงที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา ก็คือตัวบอสมันตัวใหญ่ถูกต้องไหมเพื่อนๆ แล้วมันก็อยู่ใกล้กับตัวเรา ค่อนข้างบ่อย อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งผมมองว่าบอสไอตัวที่สองที่มาเป็นบอสสว่าน มันไม่แปลกเลยคุณที่เขาจะเล่นทีม shotgun ยิงนะ โดยที่อิซาเบลเป็นตัวแบก เพราะว่ายังไงอะ burst มันก็ stack ได้ สาม ครั้งแน่นอนนะ โดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องใส่ลิตเตอร์หรือว่าดอลลาร์เข้าไปคู่กันนะ แต่โอเคแหละ ถ้าเพื่อนๆมีอ่ะมันก็ใส่เข้าไปเหอะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้รีด damage ได้เยอะขึ้นนะ เพราะว่า สอง ตัวนี้มันเป็นอ่าตัวที่ดีอ่ะ แล้วก็ลิตเตอร์ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย มันก็ยัง bug ในเรื่องของไอ้เพิ่ม max กระสุนด้วยนะ อ่าดอลลาร์เนี่ยก็นอกจากจะลด cooldown ยังเพิ่ม attack ให้เพื่อนด้วย ซึ่งมันก็ดี อ่าแต่ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่า volume เนี่ยถูกแก้ถูกแก้เรื่องของ critical damage ลดลงอ่าที่มัน bug อยู่นะ ผมว่า volume ก็สามารถใช้งานได้อ่าสำหรับ burst หนึ่ง burst สองนะ แอดมี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ก็ถ้าไม่มีดอลลาร์ก็ใส่แอดมี่ไปก็ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเข้ากับทีมอิซาเบล แต่ว่าผมว่าเอาไปตีบอสก็ก็พอช่วยงานได้ แล้วก็ถ้าคุณไม่มีลิตเตอร์ สมมุติคุณไม่ค่อยไม่ค่อยมายเรื่องลด cooldown แต่อยากจะยืนให้ได้ใช่ไหม คุณก็ใส่เปปเปอร์ไปก็ได้ เปปเปอร์นี้ก็เป็นอ่า shotgun healer ที่ไปเล่นคู่อ่ากับพวกทีม shotgun ได้ เอาไปยิงบอสอ่ะผมว่าเหมาะเลยสำหรับผมนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าแมรี่ แต่แมรี่คุณจะต้องใส่ burst อ่าใส่ burst สองตัวนะ burst หนึ่งสองตัว เพราะว่า cooldown สี่สิบ วิ จะใช้งานยากกว่านะ ส่วนตัวถ้าต้องการ healer ใส่แมรี่น่าจะดีที่สุด
ส่วนลาพันเซลผมมองว่าอ่าอาจจะใช้งานค่อนข้างยากในเชิงของการตีบอส เราต้องการ damage ลาพันเซลอาจจะไม่เหมาะกับทีมนี้นะ ต่อมาก็เป็น ดี พี เอส ที่จะไปเล่นคู่กับน้องนะ ผมก็จัดให้มาประมาณ ห้า ตัวนะสำหรับตัวที่ทำ damage บอสนะ อ่า ถ้าเป็นบอสสว่านตอนเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำฮาลานเท่าไหร่นะ เอาฮาลานไปเก็บก็ได้นะ เพราะว่า sniper มันมันยิงมันยิงบอสไม่ค่อยดี บอสตัวที่สองนะไอ้สว่าน ทีนี้ตัวที่น่าใช้ก็จะเป็นเดรกคู่กับชูก้า ชูก้าเนี่ยเป็น core ของทีม shotgun เลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเราเข้าสู่ full burst ตัวละครที่ถือ shotgun อยู่ได้ max กระสุนเพิ่มขึ้น ก็เราก็เล่นเป็นอิซาเบลกดสลับคู่เดรกก็ได้ เดรกเขาเวลาเข้าสู่ full burst เขามีแจก attack ให้กับเพื่อน อันนี้สำหรับทีมตีบอสนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปผ่านด่าน สมมุติเราไปผ่านด่านนะ อ่ะผมขออนุญาตดันน้องลงมาก่อนนะ ถ้าสมมุติเราไปผ่านด่านสมมุตินะ คำถามคือเพื่อนๆอาจจะบอกว่า อ้าว ถ้างั้นต่อให้บางคนอาจจะบอกว่าพี่มันเลี้ยงได้ตั้งสอง stack ผมเอาอิซาเบลไปลุยด่านได้ไหม แต่ผมมีเด็กนะ ผมควรใช้ตัวอะไรดี ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่า น้องอ่าน้องทั้งสองคนเนี่ย คือมีความสามารถในการที่เป็น shotgun เคลียร์หมู่ที่ดี เพราะว่า burst ของน้องทั้งคู่อ่ะอ่าเป็น เอ โอ อี โดยที่เดรกเนี่ยเลือกผ่าได้ ถ้าไม่นับเรื่อง bug นะ ส่วนอ่าอิซาเบลตีทั้งจอ แล้วก็มี Amplify Damage ทำให้เพื่อนตีแรงขึ้น ปัญหามันมีอยู่อย่างนี้ว่าอิซาเบลไม่มี buff อะไรให้เพื่อนเลย เวลากด burst buff ทุกอย่างของน้องเป็น damage ให้กับตัวเองทั้งหมด หมายความว่าน้องเก่งคนเดียว แต่ เดรกเนี่ย เวลาเข้าสู่ full burst เขามี buff เพิ่มความแม่นยำให้กับเพื่อน แล้วก็เพิ่ม Attack ให้กับเพื่อน ถ้าสมมุติว่าเข้าสู่ full burst เพื่อนมันก็เก่งด้วย คุณพอเข้าใจไหม แต่ ถ้าอิซาเบลเข้าสู่ burst อิซาเบลแจก Amplify ห้า วิ ต่างกันนะ ต่างกัน ดีกันคนละแบบ คุณลองเอาไปใช้แล้วก็ลองเทียบกันดู แล้วก็ลองคิดกันดูแล้วกันว่าตัวไหนมันจะดีกว่ากันนะ แต่ว่าอย่าลืมนะ คุณไม่มีทางสำหรับผมนะ คุณถ้าด่านมันตึงอ่ะ คุณไม่มีทางทำให้อิซาเบลกด ulti ได้ครบสามครั้งหรอกสำหรับผมนะ ขนาดว่าคุณใส่ลิตเตอร์กับดอลลาร์ไปยังไม่ทันเลยในด่านปกตินะ อันนี้เท่าที่ผมอ่าวิจัยมาแบบเร็วๆนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งในการเล่นนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัวละครน้องอิซาเบลนะครับผมก็เป็นหนึ่งในหก Pilgrim ของเกมณตอนนี้นะ แล้วก็เป็นตัวอวยของหลายๆคนด้วยนะครับ โดยโดยส่วนตัวที่ผมลอง test มานะ ผมมีความรู้สึกว่ามันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดพอสมควรนะ ว่าน้องจำเป็นจะต้องเล่นกับลิเตอร์กับดอลลาร์เสมอ แต่จริงๆแล้ว การเล่นกับพวกนี้ก็ทำให้น้องอ่าเฉิดฉายได้มากขึ้น แต่ว่าไม่จะไม่ถึงกับขนาดว่าเล่นไม่ได้เลย ส่วนตัวนะ ไม่ถึงกับขนาดว่าเล่นไม่ได้เลย แต่ ก็ไม่เชียร์ให้เล่นอยู่ดีถ้าเพื่อนๆไม่มีสองตัวนี้ แต่มันมันมันฝืนเล่นได้นะ แล้วก็ไม่ได้แย่มาก แต่เท่าที่ผมดูตอนเนี้ยข้อจำกัดของน้องเนี่ยดูแล้วน่าจะไปทางคอนเทนต์ตีบอสซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าพอเราไปตีบอสเนี่ยบอสมันจะมีเวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งน้องซึ่งน้องอิซาเบลของเราเนี่ยจะได้กดอ่า full burst บ่อยขึ้น ก็มีโอกาสที่จะทำให้น้องเนี่ยเข้าสู่อ่าตีตาเป้าหมายขั้นที่ สาม ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ แล้วก็พอเข้าสู่ตีตาเนี่ยน้องก็จะมี buff ที่โหดกว่าคนอื่นนะ เพราะว่ามีอ่าแจกทั้ง cri cri rate cri damage แล้วก็ attack ให้กับตัวเองนะ อีกทั้งน้องเนี่ยยังยังเก่งในเรื่องของการอ่า เคลียร์มอนหมู่ด้วยนะ เพราะว่า ulti ตีทั้งจอแล้วก็มี missile ห้าเป้าหมายทุกๆ สิบห้า วิ โดยรวมผมมองว่าตัวละครมันไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าผ่านด่านโดยที่เวลาในด่านมันมีแค่ หนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ใช้เวลาถึงจะ ถึงจะเก่งโดยที่เต็ม potential ของน้องนะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ และถ้าเพื่อนๆคิดเห็นตรงกับผมหรือเห็นต่างยังไงก็รบกวนช่วยพิมพ์บอกผมข้างล่างนี้ด้วยนะครับผม เราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ ไม่ได้หมายความว่าผมจะพูดถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ